อีกคลิปนะครับ 24 ธันวาคม 2566 นะครับ เวลาประมาณ 4 โมงครึ่งนะครับ อยู่ที่ถนน Champs-Elysees นะครับ นี่คือถนน Champs-Elysees นะครับ เป็นถนนช้อปปิ้งของ กรุงปารีสนะครับ ประเทศฝรั่งเศสนะครับ ก็จะมีพวกร้านขายของแบรนด์เนมนะครับ ตั้งอยู่ริมข้างทางถนนนะครับ